สวัสดีครับผม ก็ เพิ่งหยุดงานนะครับ เข้ามา ดูตัวผึ้งครับผม ว่าจะมีมากินบ้างเปล่าก็ยังไม่รู้เลยครับผมไอ้ดอกผักบุ้งช้างนะครับผม มันออกเยอะแล้วนะครับผม เลยขับรถมาเมื่อแงะแงะมาเห็นมิ้มนะครับผม ก็มาคนเดียว วันนี้วันพฤหัสนะครับผมก็เจ้าตัวเล็กไปเรียนส่วนน้องชายไป เข้าค่ายนะครับผม ยังไม่ได้เข้าดงนะครับผมหัวน้ำโตเหมือนกันแต่จะมีน้ำหรือเปล่านะครับผมอากาศก็เย็นเย็นหนาวด้วยนะครับผม รังไม่โตนะครับ ไปเดี๋ยวลองไปลุ้นกันนะครับผม นะครับ อ่ะผมเขย่านะครับผมน้ำมีนะครับผมแต่ไม่ปิดตาเห็นแล้วแต่ไม่เอาครับผม ปล่อยไว้นะครับผมมันแก่ ไปครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สับตะไคร้ครับ ไปครับ ไปลุ้นผึ้งครับผมไปดูตัวผึ้งว่าจะเจอเปล่าไปครับ อ่ะมีตัวนะครับผม โอ้แต่ กินหัวขาวเลยนู่นนู่นนู่นบินแวบแวบแวบ มีหลายตัวครับผม แล้วก็นี่ตรงนี้ก็มีแต่ว่า ย้อนแสงครับผม นู่นนู่นนู่นบินแวบแวบแวบ อ่าเดี๋ยวดูนะครับผม เออแวบแวบแวบครับผม อาจจะมองไม่เห็นนะครับผม นู่นนู่นอีกตัวครับผม ที่ผมยืนดูเมื่อกี้นะครับผม นี่ เห็นบินมางี้ครับผม ฝั่งคลองฝั่งนู้นครับผมบินมานี่ แม่รู้จะไม่เจอตัวครับผม ไปขอนั่งดูครับผม เดี๋ยวรู้ว่าไปทางไหน โหเต็มเลยครับผมมาเต็มเลย กลัวจะเป็นผึ้งใหม่ครับผม ไปครับ กินหัวขาวเลยครับผมมุ่นกิน อ่าเดี๋ยวจะหาว่าเตรียมนะครับผมให้ดูตัวผึ้งจริงๆนะครับผม มันมากินจริงๆนะครับผมมีตัวผึ้งนี่ครับผม อ่าเนี่ยครับผมไอ้ไอ้มุด เนี่ยครับผม นี่ตัวผึ้งครับผม ไปลุ้นครับผม อ่ะเช็ดแล้วครับผมตัวนี้ เดี๋ยวดูครับผมบินไปไง แป๊บครับผมเดี๋ยวรู้เรื่อง ยังเช็ดนานอยู่นะครับผม ทำความสะอาดก่อนบิน นะครับ ไปลุ้นครับผมเมื่อกี้โทรหาช่างโอช่างโอบอกมันมีเกาะเจ้าอยู่รังนึงจะใช่รังเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันครับผม อ่ะรู้แล้วครับผมบินอย่างที่ผมว่าจริงๆนี่เลย ไปนี่ครับผม บินข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาแต่ช่างโอเขาบอกว่ามันอยู่ฝั่งอนนู้นอยู่หลังมันเจ้าแต่เราทีนี้เราจะไปดูว่ามัน ใช่รังเดียวกันหรือเปล่านะครับผม มันจะเป็น มีทางเข้าไปครับผม เลาะขี่เลาะมานี่ครับผมแต่จะลกหน่อยนะครับ บินไปนี่ครับผม ไป ลุ้นกันครับผม มิมนะครับผม จอดรถไว้ครับผมโอ้โห ลำบากเยอะ มายาลาบครับผมขับมาไม่ได้เลยลูดมือหมด ขาเขอโดนหมดครับผมลำบากนะครับผมจะคุ้มหรือเปล่า นี่มิมนะครับผม ไป ลองไปลุ้นดูครับผม โอ้ยมายาลาบครับผม มาคนเดียวเจอแต่มายาลาบนะครับ เดินลำบากครับผม อ่ะจุดที่ผมนั่งดูตัวนะครับผมฝั่งนู้นนะครับผมบินมานี่นะครับผม แล้วก็มานั่งดูตัวนี่อีกนะครับผม กินดอกมายาลาบครับผม กลัวจะเป็นผึ้งที่โอเห็นจังเลยนะครับผม ไปลุ้นกันครับผม อ่ะที่ผมนั่งดูตัวนะครับผม มาทางนี้ครับผมกลัวจะเป็นรังที่โอเจอจริงๆน้องครับผม หรืออาจจะเกาะหมกคนละรังก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินเลาะไปเรื่อยนะครับผม โอ้โหแล้วก็มาอย่างลำบากเลยครับผม มายาลาบทั้งนั้นเลยนะครับจอดรถไว้อย่างไกลนะครับผม ไปยังมีกินอยู่ครับผมไปครับอ่ะเจอแล้วนะครับผมรังไม้ใหญ่นะครับผม เกาะหมกครับผม แป๊บนะครับผม อ่าลายๆเนี่ยนะครับผม ใช้ได้แล้วครับผมรังนี้ นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลายๆเนี่ยครับผม เนี่ยวิธีการตามตัวผึ้งนะครับผม เราก็สังเกต นะครับผมว่ามันบินไปไหน หรือตัวบินตัดนะครับผม ตามง่ายๆครับผมไม่ยาก ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมของมานะครับผม ไม่ใช่ของรังช่างโอนะครับผม รังหน่อยเดียวไปเดี๋ยวไปดูอีกใกล้ๆครับผม อ่าเนี่ยครับผมผึ้ง อยู่มืดหน่อยเนาะ อาจจะมองไม่ชัด ไปเตรียมของครับผม อ่ะครบผมเสร็จแล้วยุ่มๆเอานะครับผมหาหญ้าแห้งๆแถวนี้ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลุย นะครับผม ไปครับก่อนเข้าผึ้งเราก็ต้องเป่าควันใส่ก่อนนะครับผมไม่ใช่ไปจู่โจม ทีหลังจุดคบไม่ได้นะครับผม ไปครับ อ่ะอยู่ใกล้ผึ้งแล้วนะครับผมเราก็จุดคบเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปนะครับผม จุดครบเสร็จนะครับผม จุดให้ติดก่อนนะครับ ครบผมไม่ค่อยติดไปเดี๋ยวขอจุดครบก่อน ไม่มีอะไร ถือกล้องนะครับผม จะมีอะไรเนาะกับหมาคนเดียวเนาะไปครับ อ่ะพอเราจุดเจ็ดเราก็เป่าควันใส่เลยนะครับผม ให้มันสะดุ้ง นะครับให้มันสะดุ้งก่อน โอ้โห ไปลุยครับผม สะดุ้งแล้วครับ โอ้โหอ่อนครับผม เดี๋ยวขอน้ำนะครับ โอ้โหไม่มีอะไรเลยมีน้ำนะครับผมเดี๋ยวจะเอาน้ำนะครับผม อ่ะปาดลงมาแล้วครับผมดูน้ำสวยครับผม เกสรปนกับน้ำไปเลยเพราะว่าน้ำไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่เกสรนะตันๆเลยครับผมน้ำก็ ก็พอได้กินนะครับผมจะเอาไปกินนะครับผม โอ้โห ฝันลงนะครับผม น้ำหล่นลงมาแตก ดีไม่เละหมดไปเดี๋ยวเจอมิมอีกหลังครับผม ไปดูมิมกันครับ โอ้น้ำสวยครับผม ไปจะตัดออกมาให้ดูครับ โอ้โหเป็นไง ดูน้ำครับผม เต็มแผ่นสวยครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมได้ทึ่งหนึ่งลังมิมอีก สวยๆนะครับผม มาคนเดียวครับผมโอ้โหลุย มายาลาบซะเหนื่อยเลย ไปครับผมสวัสดีครับ